สวัสดีครับ คนหลังเขา Channel ครับ วันนี้มาเฮ็ด ได้คือได้กบมา กบนามา 3 โลครับ แต่ว่าเหลือแค่นี้นะครับ นอกนั้นตายหมดแล้ว อันนี้ก็สิแกงครับ แต่ไปย่างก่อนค่อยแกงครับ มีไข่พร้อมครับ ก็เหลือนี่ก็สิเก็บไว้ใส่ฟรีซนะครับ แล้วก็มาผัดเผ็ด ผัดกะเพราครับ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้มันตายครับ พอ 3 โลเหลือแค่นี้นะครับ เดี๋ยวรอติดตามครับ ครับ ย่างก่อนครับ ย่างพอให้มันหาย ยางมันหายครับ มันตึงๆ ครับ แล้วก็ไปแกงครับ มันสิบ่มีกลิ่นคาวครับ ครับ ย่างสุกแล้วครับ บ่ค่อยสุกเต็มร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปแกงครับ สับ ไปฉีก ฉีก ฉีกแกงครับ รอติดตามครับ ครับ กบเฮาที่เฮาย่างเรียบร้อยแล้วครับ มาฉีกครับ ฉีกเป็นตอนเป็นชิ้นครับ ครับ เดี๋ยวมาแกงกันครับ เครื่องแกงก็มีข่า มีตะไคร้ กระเทียม หอม พริกครับ แล้วก็มีมะเขือ เขือชีลาว ใบเลือดครับ หรือชะพลู ใบอีตู้ครับ หรือแมงลัก ครับ เดี๋ยวมาตำเครื่องครับ ตำเครื่องครับ ใส่เกลือนิดนึงครับ ใส่เกลือแล้วก็ใส่กระเทียม เอาใส่ข่า เอาใส่ตะไคร้ครับ แหม วันนี้เว้าผิดหลายแท้ กับพริกครับ มีลูกโดด ใส่ลูกโดดครับ ครับ ตำครับ ครับ เพื่อให้แหลกหลายครับ หอมกระเทียมใส่ครับ ครับ บ่ต้องให้แหลกหลาย ครับ เดี๋ยวเราไปแกงกันครับ เครื่องแกงนะครับ นี่ครับ เครื่องแกงที่เราตำ น้ำล้างครกครับ กบครับ กบที่เราฉีกไว้ใส่ลงไปเลยครับ บ่ต้องย้านคาวครับ เพราะเราย่างแล้ว ย่างเรียบร้อยแล้ว บ่คาวแล้วครับ ตุ๋นไว้ให้มันเปื่อย เนื้อมันแตก ก็ปลาร้าครับ ปลาร้า โอ้ หอมปลาร้าครับ เรียบร้อยครับ ตักฟองครับ โอ้ คั่ว คั่ว คั่วใส่หอมๆ หอม ตุ๋นไว้แป๊บนึงครับ ให้เนื้อกบมันแตกมา ใส่ลูกโดดครับ ลูกโดด ใส่มะเขือ มะเขือ เขือเกได้แล้ว ปรุงเครื่องเลยครับ รสดี แล้วชูรส รอเดือดแป๊บนึงครับ ใส่ผัก ใส่ผักอีเลิศเลยครับ ผักอีเลิศ ใบชะพลู ใบมะกรูด มะกรูดหอมครับ ใบมะกรูด มะกรูด หอมครับ หอมใบเลือด มาชิมบ้างครับ พอดีครับ เดี๋ยวผักชีลาวลงไปครับ ชีลาว ชีลาว ตู้ลงไปเลยครับ ลงละ ปิดไฟครับ ปิดไฟเลยครับ เข้มข้นเลยครับ ข้น ผักหลายๆ ครับ ครับ โอ้ มัก ผมมักเลยนะ ผักหลายๆ ไปนะ โอ้ กินนำกันเด้อครับพี่น้อง ว้าว ของมักเลยครับ ผักหลายๆ กินนำกันครับ ครับ แซ่บๆ มาได้กินให้เบิ่งเด้อครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ